คนไทยอะครับก็มาเที่ยวเกาหลี เป็นสะดวกพูดถึงอะไรครับ ฮะ ใช่วีซ่าไม่ต้องขอแล้วก็ห้องสัมภาษณ์ก็คือ
เราผ่านเมืองกิมโปมาแล้วนะครับ
ตอนนี้มีปัญหาเรื่องมาจากประมาณ5 ปีที่แล้วมั้งคะตอนก่อน5
ก็เลยไม่กิมโป
ปีที่แล้วว่าไม่ได้ขนาดนี้ไม่ได้เข้มงวดขนาดนี้เพราะว่า ตอนมาเที่ยวก็คือคนไทยต้อง ไม่ค่อยมี ไม่ค่อยมีก็คืออะไรตอนนี้
สลับเกาหลี
คนต่างชาติอยู่เกาหลีครับประมาณล้านกว่าคนนะคะ แต่คนผิดกฎหมายอ่ะก็คือเกือบ600,000 คนเกือบครึ่งเปอร์เซ็นต์ อันดับหนึ่งประเทศไหนคนจีน อันดับสองก็คือประเทศไหนคะ
คนไทย
นั่นแหละ ประเทศไทยเพราะว่าในเอเชียครับญี่ปุ่น สิงคโปร์แล้วก็ไต้หวันฮ่องกง เมืองไทยยกเว้นต้องขอวีซ่าทุกที่ครับมาเลเซียอินโดนีเซียฟิลิปปินส์ แบบเวียดนามลาวเขมรอะไรพม่าเนปาลอะไรอย่างเงี้ยต้องขอวีซ่า ตอนนี้แหละคนไทยมาสะดวกครับเมื่อกี้ก็กลุ่มเรา4 คน ทุกท่านมาก่อนครึ่งชั่วโมงไปเลย ผมเห็นป้ายอะครับ DKC ก็ไปหาตามหา สวัสดีครับก็มากับทัวร์อย่างเงี้ยไม่ หนีเลยปุ๊บ อารมณ์
อารมณ์เสีย
แล้วกฎหมายเขารุนแรงไหมคะ
เปล่าครับก็คือเขาถ้าไม่ได้ทำงานนะคะไม่ผิดอะไรเลยเพราะว่าก็สัญญาณกันแล้วว่า90
น่าจะกลับ
วันอยู่ได้อยู่แล้ว ก็เที่ยวกัน90 วันได้อยู่แล้วครับแต่เขาก็ทำงานอ่ะอันนี้ก็คือผิดกฎหมาย แต่ใครรู้อ่ะ มีข้าราชการเยอะขนาดนี้ไหม
เขา
ใครไม่ฟ้องอย่างนี้ก็ไม่รู้แล้วครับ
ไม่รับให้เงิน ไม่
เยอะมาก
แอบ
แต่ตอนกลับก็โดนนะครับ
คนจ้างจ้างเยอะ
ก็โดนแล้วก็ เพราะว่าสแกนยู
อือฮึสแกนนิ้ว
แล้วก็เปลี่ยนพาสปอร์ตนี้ไม่มีประโยชน์เท่าไหร่ก็ตา เรียบร้อย อะ กลับได้ต้องยังไงก็ต้องตีกลับ <laughs> โดนกลับ ยังไงต้องให้กลับแต่
กลับได้แต่กลับมาไม่ได้
ถ้าพูดถึง ตอนนี้เรื่องมีปัญหาก็คือต้องระวังระวังเลยว่า ตอนนี้ตำรวจไทยอยู่ใน มาเกาหลีอะครับ10 กว่าคน อันนี้เรื่องเยอะแยะ ก็มีตีก็มีนะบางคนนะครับก็เป็นเรื่องยาบ้าบ้าง แลนไผ่บ้างก็มีแล้วก็ขายรถเป็น เจ้าของเป็นขอทานบ้างอะไรอย่างนี้ คนไทยขับรถกันเยอะนะคะ แต่ไม่ใช่ชื่อตัวเอง <laughs> ประมาณนี้ก็มีเหมือนกัน แต่ไม่ใช่ เยอะ ขนาดนี้ น่าจะรถติดนิดๆนะครับเดี๋ยวค่อยๆว่ากันนะครับ เดี๋ยวสักพักนึง หลับตา <laughs> ก็ได้ เก็บพลังแล้วก็เที่ยวได้นะครับ
ถ้ามาช่วง
แล้วก็
ใบไม้เปลี่ยนสีคงจะสวย
ไปไหนที่ไหนอยากทราบวัฒนธรรมประเพณีหรือเรื่องช้อปปิ้ง แล้ว ทำอะไรก็ได้ครับอยากสงสัยอะไรก็ถามได้นะครับเดี๋ยวสมรักก็ พยายามดูแลเต็มที่ให้นะครับ ยกเว้นเรื่องเงิน ไม่มีตังค์เหมือนกัน <laughs> นะครับ
เขาประท้วงหรือเปล่า
ก็ไม่ต้องห่วงนะครับเพราะว่า
เออ มีม็อบช่วงเนี้ยที่
เรื่อง เกาหลีอ่ะ ถ้าประเทศอื่นเหมือนเมืองไทยอะครับเมืองไทยอะถ้าทหารขึ้นใช่ไหมครับถ้าเกาหลีทหารขึ้นนะ ฆ่ากันแย่น่ามากจริงๆอันนี้เรื่องใหญ่อะครับแต่เมืองไทยอะไม่มีปัญหา กลัวอะไรไหมกลัวลุงตู่ไหมคะ น่ารักจะตายเนาะ นะคะ ก็เลยว่าที่เกาหลีครับพูดถึง ตอนนี้ประธานาธิบดียังมีกฎหมายอยู่ก็เลยเขาก็ยกเลิกไม่ได้ไงครับต้องคืนศาลแล้วก็มันใช้เวลาอีกปีเดียวก็อะไรก็หมดเวลาแล้ว นะแต่เขาก็ ไม่ให้อยู่อะครับแค่นั้นแต่มันเราไม่ได้แย่งกันมันเป็นจุดเทียนเฉยๆ แต่มากันหลานคนนะคะไม่ได้น้อยนะ <laughs> ก็มีพรุ่งนี้เดี๋ยวอยากเห็นก็พรุ่งนี้ไปเองนะครับผมไม่ พาไปนะไปแล้วกลับได้ไหมไม่รู้
แต่ว่า
<laughs> ต้องเดินกลับอะ
ไม่รุนแรง จุดเทียนอะไรเงี้ยไล่ประธานาธิบดี
<laughs> เดินก็ไหวไหม ไม่รู้เหมือนกัน
แต่ประท้วงไม่มีอาวุธ
ไม่มีอะไรเลยครับ ไม่โวยวายอะไม่วุ่นวาย
ไปถ่ายเซลฟี่ได้ แต่
เฉยๆเสียงดัง
ไกลไม่พาไป
แค่นั้น เป็นศิลปินมาลงเพลง พูดเล่นๆอะไรเงี้ยก็มีเหมือนกัน นะครับ
เขามาชุมนุมทุกวันเหรอฮะ
เกือบอะครับ
แถวไหนครับ
ที่แถว ดิวตี้ฟรีจัตุรัสหน้าเหมือนราชดำเนินครับ
อ๋อ
เขาต้องการ
ในโซน
เขาต้องการอะไรก็ประธานาธิบดียกเลิก
ไล่ประธานาธิบดี
แล้ว
เดี๋ยวลง
เขาอยากให้อะไร
เปล่าเขาจริงๆประธานาธิบดีตอนนี้เรื่องยังไม่ตกลงนะคะแต่
ยังไม่
ก็มันว่า
จบที่ศาลไงศาลยังไม่ตัดสิน
ออกมาอีกคนนึงมันสนิทกันประมาณ40 ปีนะคะตั้งแต่เด็กๆ
จะให้มีผู้หญิง
เขาก็มันโกงเยอะมาก
มีเพื่อนเป็นหุ่นเชิด เพื่อนซี้กันแต่แบบคอย
คอร์รัปชัน เกินไปเกิน
ตอนเนี้ย เขาเลยจะขับไล่
เหมือนคนบ้าๆบอๆลูกสาวก็เรียนไม่เก่งอะค่ะแต่เข้ามหาลัยดีๆมากดีมาก ก็มัน ไม่อยากพูด <laughs> เครียด แล้วว่าเกาหลีก็มันกฎหมายแรงมากอะค่ะพูดถึง เนี่ย รถทัวร์เราก็มี พูดถึงข้างๆรถ ที่ไหน บนถนนข้างๆบ้านเดี๋ยวจะสังเกตนะคะ CCTV เต็มเลยแล้วก็มีทุกคันนะคะรถทัวร์รถบรรทุกรถตู้อะไรก็มี CCTV อ่ะ แค่ขโมยของอย่างเงี้ยแป๊บเดียว แป๊บเดียวเลยครับ
แล้วขโมยเยอะไหมคะ
แล้วก็ น้อง
ล้วงกระเป๋า
มีแต่น้อย ถ้าค่าคนอย่างนี้ก็100,000คนได้หนึ่งคนมั้ง
โอ้
อะไรประมาณเนี้ยพูดถึงค่าตัวตายเยอะกว่าค่า โดนค่ะ
น่า กิมโป
คนเกาหลีเครียดกันแต่มันพูดถึง เจ้าชู้ครับติดคุกอะขนาดนี้ ในโลกแค่สองประเทศ ประเทศอื่นไหนไม่รู้แต่เกาหลีอะเจ้าชู้ติดคุกอะคะ
เจ้าชู้
เจ้าชู้
ใช่คนเจ้าชู้อะติดคุกเลยจบ
ด้วยข้อคดีอะไรข้อหาอะไรฮะ
ขึ้นศาล อะไร
ข้อหาเจ้าชู้ไง
ข้อหาอะไร
อ๋อ
ข้อหาเจ้าชู้ถ้าเจ้าชู้
เขาไม่รับผิดชอบไม่รับผิดชอบครอบครัวไงคะเรื่องอย่างเงี้ย
เขาพูดเล่นหรือเปล่า อ๋อ
เรื่องใหญ่เป็นเรื่องใหญ่
ก็คือถ้าครอบครัวไม่มีความสุขก็คือได้อย่างพอได้ ทางประเทศ เข้าใจไหมฮะ
เข้าใจไหมฮะ
อันนี้ลัท
แต่ ถ้าใคร
ธิกงจื้อ
อ๋อ
ก็คือที่เกาหลีอ่ะก็คือกงจื้อ กงจื้อก็คืออะไรเป็นทางครอบครัวพ่อแม่เป็นพระเจ้าอะค่ะ
แต่ถ้ามี
เดี๋ยวเขาต้องอันนี้ต้อง เข้าใจวัฒนธรรมเกาหลีก็เลยเข้าใจอะค่ะเพราะว่าคนเกาหลีอะแต่งงานแล้วปุ๊บต้องรับผิดชอบกัน ต้องดูแลกันช่วยกัน
ห้ามชู้ห้ามมีชู้ มีชู้ติดคุก
เจอตายละ
เอา คนไทยคุกไม่พอ